โอเคตำเลย
โอเคครับตำแรงไหม
เฮ้ยน้ำปลาเราลืมมาป่ะ
บอกมา เออ
ลืม
ปลาร้าก็ลืม
เฮ้ย
Bounce.
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับผม ตอนนี้เราจะทำอาหารกินกัน ทีมงานก็เรากำลัง ตั้งกล้องเหมือนกันครับ
เปลี่ยนกันถ่ายได้
วันนี้เราจะมาทำส้มตำพริก50 เม็ดพอไม่เอา100 เม็ดเดี๋ยวเผ็ดตาย มากินข้าวที่อ่างเก็บน้ำจอกกายนะครับผม แต่คนเยอะมากอะวันนี้เราก็มีเมนู ส้มตำ แล้วก็ ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะครับ
คุณบาสครับวันนี้เราทำส้มตำครับแต่เป็นส้มตำที่ค่อนข้างจะมีรสเผ็ดมากเลยนะครับคุณบาสครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใส่พริกกี่เม็ดอะ
ก็ดูแล้วก็ประมาณ น่าจะเป็น10 ล้านเม็ดอยู่นะครับดูจากในถุงนี้
โอ้โห
ไม่ธรรมดาเลยจริงๆใช่ครับ
พริก10 ล้านเม็ดพี่น้อง
อันนี้มะละกอ
แล้วเรามีอะไรอีกครับพี่
อันนี้มะละกอครับมะละกอ
มะละกอสุกแล้ว
สุกแล้วครับ ซึ่งผมไม่เคยตำนะ เกิดมา
ตำอะไรพี่
คนไม่เคยตำส้มตำเลยเกิดมาอันเรื่องจริง
อ๋อ ใช่ละ
วันนี้เลยเป็นวันเปิดซิง
เปิดซิงเลย
ตำส้มตำครั้งแรกในชีวิต
โอ้โห มา
เนี่ยบอกส่วนผสมผมจะตำไงผมให้ผมลองตำไง
ตำพริกกับตำบัก กระเทียม
กระเทียมก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องใส่เยอะนะเดี๋ยวมัน
นัว
หืน
อ๋อมันกลิ่นกระเทียมเยอะ
หืนนะหืนรู้จักหืนไหม
หืน
หืนน่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เราก็จะมาดูเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำนะ การถ่ายทำในช่อง YouTube ของน้องๆนะครับ ก็ดู ฝึกนับนะช่วยเด่นนะ
ทำไมกล้อง
17
ช่วยนับด้วย
ทำไมกล้องผมมันนี่วะ
18 9เอาควันทิ้งเลย
มันถ่ายได้แค่เวลา
20
20 21 22 50 เม็ดนะมันก็ไม่ใช่น้อยนะท่านผู้ชม
23
ถ้าเรากินแบบธรรมดา
24
ไม่ฝืนใจกินเนี่ยมันจะกินได้หรือเปล่านะ
25
6
27
7
8 29
8
30 31
32 เดี๋ยว
33
34 35 36 37 8 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49
50ได้กินใส่หมดนี้เลย
มันจะกินได้ไหม
<laughs> โอเคนั่นแหละ
นี่เรามากินข้าวกันนะเราไม่ได้แบบจะมาทรมานตัวเอง
เออ มา
โอเค เอานี้ท่านผู้ชมผมจะเริ่มตำแล้วนะ
50 เม็ดลงไปแล้ว
นะ ผมจะเริ่มตำครั้งแรกนะส้มตำครั้งแรกในชีวิตของผม นี่ผมเริ่มตำแล้วครับ
โอ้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 
<laughs> ดีใส่ตา
กระเด็นแหละกระเด็นใส่ตาน่ะ
ไม่เป็นไรครับตาผม เกิดมามันก็มีความร้อนแรงอยู่แล้วนะ นี่นะผู้ชมผมเริ่มตำแล้วนะ ไม่ละเอียดสักทีนะครับ พอยังละเอียดแล้ว พอแล้วยัง
เอาเลย
เอาเรื่อยๆเหรอ
ใช่
ตอนนี้เอาเรื่อยๆนะน้องเขาบอกเอาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มตำแล้วนะ
โจะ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  เรื่อยเรื่อย
ส้มตำ50 เม็ดนะครับ นี่มากินข้าวเนี่ยจำเป็นต้อง50 เม็ดผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ไม่รู้คิดอะไรกันนะตอนนี้นะ แบกของเหมือนไปต่างจังหวัดเลยนะ ตอนนี้ไงบัสต่อพอยัง
นะ
ไม่พอหรือยัง
พอแล้ว
ต้องให้ผมตำดิ
ใส่แบบผงชูรสลงไป
ผงชูรส
ใส่เยอะเลย
ใส่เยอะ
ใส่มากอร่อยมากพี่
มีดนี่อย่างคมเลยนะรัดเอาใส่ในถุงนี้ เราต้องรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ใช่เราต้องรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
เพราะว่าที่ที่เรามา อยู่นี่ก็รู้สึกจะไม่ค่อยเก็บกันเลยนะคนที่มาก่อนแล้วนะ บ้านมียางวงปะ เออมีพอดีเลย ยางวงอะไรอ่ะ
วงหมอลำซิ่ง
หมูหมอลำซิ่งครับผมถามยางวงของรัฐอะไรบอกลำวง ไม่ใช่ลำวง
ยางวง ยางวงหมอลำซิ่ง
ยังวงหมอลำซิ่งใช่นึกว่าลำโพงใส่ประมาณไหน
ใส่เลยเทลงไปเห็นคนเห็นไม่ต้องใส่ลงไปอย่างนี้เลย โอ้โห
พอยัง
แล้วแต่ได้เลย
เดี๋ยวเขามาแล้วแต่มึงยังไงกูจะกินได้ไม่ต้องมากินข้าวนะเว้ย
ใส่เลยแล้วแต่ พอแล้ว
พี่ตุบินใส่
ช้อนเดียวพอแล้ว
เท่าไหร่ใส่กี่ช้อน
โอ้ไม่ถึงช้อนหรอก
มันยังไปถึงซ้อนเมื่อกี้เนี่ย
นิดเดียว
นั่นแหละนิดนึง
พอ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 
แต่ผมเห็นออกข่าวใส่ที่3ถุง 20 บาทอะ
พอแค่นั้น
เอางั้นไม่เอาเหรอ บัตรรัดหน่อยเอาลำวงรัดหน่อย
ลำวง
แล้วก็อะไรต่อบัตร
รัดใช่ไหม
อะไรต่อน้องบัตร
แล้วก็
บัตรนี้เร็วๆน้ำตาลอะไรครับ
น้ำตาล นิดหน่อย
น้ำตาลอะไร
นี่แหละครับ
น้ำตาลทราย
น้ำตาล ถูกแล้ว
มันมีน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทราย
ใส่ทั้งสองเลยใส่น้ำตาลทรายก่อน
ใส่น้ำตาลทรายก่อนนะ
ใช่
โอเคครับตอนนี้ผมกำลังจะใส่น้ำตาลทรายนะ ซึ่งคนอื่นเห็นเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ผมมันแบบไม่ธรรมดานะผม ไม่เคยตำนะเห็นคนอื่นตำอย่างเดียวนะ มันจะกินได้ไหมเนี่ยแบบ
กินได้เลย
กินไม่ได้ทำไงเทดิ
ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะน้ำตาลนะ ใส่นิดเดียว
อย่ามายุ่งผมจะตำ <laughs> แล้วจะถามทำไมใช่ไหมโอเค
ไหนดูดิ เออใส่แค่นั้นแหละ
โอเคครับผมใส่น้ำตาลนะ
เราไม่ต้องใส่เยอะครับเราไม่เน้นหวาน
เพราะเรามีความหวานอยู่ในเลือดอยู่แล้วนะท่านผู้ชม
ใช่เรามีความหวานอยู่แล้วใช่ไหม แล้ว
แล้วก็น้ำตาลปี๊บเหรอ
ใส่ทีหลังตำก่อนพี่
ตามก่อนเนาะ
แล้วก็ใส่มะเขือเลน
คืออะไร มะเขือเทศ
นี่มะเขือเทศไงมะเขือเลนอีสานมะเขือเลน
มะเขือที่บรรลุธรรมแล้วนะครับมันคือ มะเขือเทศโอเคนะ
มะเขือเทศ
<laughs> มันคือมะเขือเทศ
บรรลุธรรมแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ้าวถ้ามันบรรลุธรรมมันจะเทศเหรอ
เหรอโอ้
หรือว่าเป็นโน้ตอุดมมะเขือ สแคป
สแคปเบา
ถุงสแคปเอาน้ำเอาทีนี้
อันนี้นี่มาเป็นยังไงนี่ปลูกได้เนี่ย
ไปโยนทิ้ง
แต่ว่าใส่นี่ดีกว่า
เอาใส่ในถุงไว้นะครับโอเค
ใช่
ยิงหั่นมะเขือเทศได้หน่อยนะ
ใช่
หั่นไม่ได้หั่นกับ เคลียร์พื้นที่หน่อย หั่นกับฝาไปที่ มันนิ้วจะขาดแล้วครับท่านผู้ชมดูมันทำดิสงสัยจะได้ระหว่างมีดกับสากไม่รู้อันไหนจะดีกว่ากันนะตอนนี้
<laughs>
<laughs> เห็นไหมโคตรคมอ่ะคมไหม
ผมอยู่
ตำแบบไม่ต้องแรงมากใช่ไหม
ก็ทำโชเละโชเละ
โอเคครับ
เอาใส่จักหน่อยวะ
แล้วแต่นะ
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ตอนนี้พริกมันเยอะเนี่ยมันเผ็ดเนี่ยพริกตั้ง50 เม็ดจะกินยังไงเนี่ยถามหน่อย คือแบบมากินข้าวนอกบ้านมันจะได้กินไหมข้าวเนี่ยไปโรงพยาบาลก่อนหรือเปล่าครับท่านผู้ชมร้อนท้องก่อนนะ โอเค
เอาอีกไหม ลูกหนึ่ง ปกตินี่เขาใส่มะเขือเทศเยอะนะ
ใส่มาเลยครับโนพอมแพมเพราะมันหวานไง
บีบเลยพี่บีบโอ้
เรา บีบอะไรอย่าง
อันนี้ ร่วง
เก็บ
กลายเป็นสแคปซ้ำ
โอเค
โอเคตำเลย
โอเคครับความแรงไหม
เฮ้ยน้ำปลาเราลืมมาป่ะ
ออกมา งานเข้าลืมน้ำปลาท่านผู้ชมครับลืมมาน้ำปลามา
โอ้โห ซื้อมาอย่างดีอยู่ไหนเนี่ยน้ำปลาเรา
กูจะทำยังไงวะ ไม่มีน้ำปลา <laughs> ท่านผู้ชมครับผมลืมเอาน้ำปลามา
โอ้ลืมน้ำปลาพี่น้อง
เอางี้
ใส่ปลาร้า ลืม
ปลาร้าก็ลืม ทำไงวะ โอ้ย
ลืมเอาน้ำปลากับปลาร้ามาครับพี่น้อง
แล้วสิ่งนี้มันจะเรียกว่าอะไรล่ะ
แล้วก็ตำดำที่เรากินได้
มามันไม่ใช่ส้มตำแล้วท่านผู้ชม ยำมะละกอนะ ยำมะละกอครับ
ไม่ได้เอามาด้วยเหรอพี่
ลืมจริงๆผมมาตั้งไว้ไงปลาร้ากับน้ำปลาเป็นขวดไง พลาดแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ ผมคงต้องเปลี่ยนเมนูแล้วครับเพราะว่าลืมเอาปลาร้ากับน้ำปลามา
แล้วก็ใส่ตามที่เรามีครับพี่น้อง
ตอนนี้เราจะทำเมนูใส่ตามที่เรามีนะ ยำมะละกอนะท่านผู้ชม มาใส่อะไรอีก โอเคครับ พัน เอาขยะใส่นี่
จะอร่อยไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
ของนัวแซ่บ
นี่มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวถ้าไปใส่เปรี้ยวเยอะมันตัดไม่ได้เดี๋ยวระวัง
พอละ
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า
เราไม่มีอะไร
สดจริงนะตอนนี้สดจริงๆนะครับนี่คือเหตุการณ์จริงๆนะ จะมาตำส้มตำกินนอกบ้านนะครับลืมเอาปลาร้านะแล้วน้ำปลามาครับท่านผู้ชมมันจะเป็นอะไรมันก็เป็นยำเลยทีนี้ ตอนนี้เราเปลี่ยนเมนูเป็นยำนะครับ
เอาใส่เลย
เหลืออะไรเลยปะใส่หมดเลยก็ได้ใส่ยังไงก็ได้ตอนนี้ไม่มีอารมณ์แล้วครับใส่ ชิมไหม
พอละ
ใส่ถั่วไหม
ชิมเลย แล้วแต่ใส่ก็ได้นะใส่ไหม
ใส่เลยไหนๆก็ไม่มีลืมเอามาแล้ว มาครับตอนนี้กำลังจะชิม <laughs> ชิมเลยเหรอ เป็นไงบ้างกินได้ไหม
ไม่เค็มไม่อะไร
เดี๋ยวผมขอชิมนะ ตอนนี้นะภารกิจผม เฟลไปแล้วนะท่านผู้ชมผมจะไปทำอาหารกินนอกบ้านนะ ตำส้มตำครั้งแรกในชีวิต
มันจะอร่อยอยู่แต่ว่าไม่มีน้ำปลากับน้ำปลาร้าไง
แถวนี้มีร้านขายของปะ
ขี่ไปอีก ต้องขี่กลับคืนไปทางเดิม
โคตรเผ็ดเลยท่านผู้ชม เผ็ดมากเลยครับ เลยนะ นี่ไม่ธรรมดาเลยครับ
เราไม่มีอะไรเราต้องใส่
ใส่มะนาวอีก ใส่น้ำตาล
ใส่นี่เลยนี่ น้ำตาลปี๊บ
กินนะเราลืมใส่น้ำตาลปี๊บ ลืมใส่น้ำตาลปี๊บอีกนะท่านผู้ชม พี่ ลืมเอาน้ำปลากับปลาร้ามา
เอาน้ำยำไง
ใช่
น้ำยำก็มีแหละ
ไม่แต่ตอนนี้ก็เริ่มใช้ได้แล้วนะเป็นยำเลย
สุดยอดเลย
นี่ครับ
ไหนดูชิมก่อน
เราจะมาใส่แทนปลาร้าครับ
ชิมก่อน
ตอนนี้
ไม่มีความเค็มเลย
ผมจะ DIY นะใส่น้ำยำนะ DIY ส้มตำเพราะลืมเอาปลาร้ามาละ กับ อะไรนะ
ว้าวโอ้โห
ปลาร้า ไม่ใส่เยอะใส่นิดเดียวเอง
พี่ซื้อมาเหรอ
ใช่ น้ำจิ้มกุ้งไง
พอละแค่นั้นแหละ
ตอนนี้นะครับเราได้ modify เมนูส้มตำของเรานะเป็นแบบ
ไม่มี
ใส่น้ำยำใส่อะไรมั่วซั่วไปหมดแล้วตอนนี้ ไปเลยครับถึงเราจะไม่ได้ทำภารกิจให้มันเสร็จสิ้นนะแต่เราก็ทำ มาดูวิวก็พอแล้วนะ
Okay.
ส้มตำน้ำยำ ไม่
ส้มตำน้ำยำ
ก็อร่อยนะ
ก็อร่อยนะเนี่ย
โอเคครับ เดี๋ยวเรา จะมาเอาใส่จานกันแล้ว